วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Kamen Rider Decade ซีรีส์นี้ หน้าตาห่วยทุกตัวหรือไม่
มาอีกแล้วอ่ะ <laughs> อ่าครับผม
มาอีกแล้วเพราะว่าคลิปมันขายดีคุณแจ็คครับ ก็ต้องมากันเยอะๆหน่อย
เออฮะ
นะครับอ่าเริ่มต้นจากตัวแรกเลยพระเอกของเรื่อง
ครับ
อย่างตัวของดีเคด
โอ้โห
ซึ่งร่างแรกของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าตามจริง ๆ เลยนะ
เออทำไมฮะ
คือตอนแรกที่ผมเห็นหน้าแบบโปสเตอร์แรกของดีเคดเนี่ย
เออ
ผมคิดว่าเฮ้ยไรเดอร์อะไร
ทำไมอะ
เป็นสีชมพูแบบนี้ ตอนแรกคิดว่าเป็นสีชมพูไง
เออ ใช่ครับผม
ไรเดอร์อะไรมันหยักๆเยอะเกินไป
เออฮะ
มันดูไม่สวยเลยมันดูแตกต่างจากคิบะอย่างนี้เพราะคิบะมันตาโตไง
ใช่อ่ะ ครับ
เออมันดูเหมือนไรเดอร์
ใช่ฮะ แน่นอนฮะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันหยักเยอะจนเกินไปและเป็นสีชมพูด้วย
ครับ อืม
และพอมาทราบทีหลังว่าเฮ้ย
อะไรฮะ
ไรเดอร์ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ทำลายล้าง
อ่า
เขาเนี่ยต้องแตกต่างจากไรเดอร์ตัวอื่นเพราะว่าเขาเนี่ยต้องต่อสู้กับไรเดอร์ทุกตัว
เออ ใช่ฮะ
นะครับ แล้วก็สีเนี่ยไม่ใช่ชมพูนะเป็นสีมาเจนต้า
ครับผม
เอาว่าอย่างนั้นรูปทรงของดีเคดเนี่ยก็จะเป็นอ่าเลียนแบบบาร์โค้ด
อ๋อ ใช่ครับผม
เขาเรียกออกแบบมาจากบาร์โค้ดแล้วกัน รอยหยักหยักหยักแต่ละส่วนนะครับ ตาสีเขียวแบบนี้
อืมฮึ
รูปร่างหน้าตาผมบอกว่าเฮ้ยก็ดูดีนะ
จ้าใช่
ถ้าเกิดว่าเรามองนานๆเนี่ยแล้วก็ชินกับมันเนี่ยเฮ้ยมันดูเท่
อืม ครับผม
เป็นไรเดอร์ที่ดูเท่ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้
ครับ
อ่ะถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ย
ยังไงฮะ
ผมให้ไปเลยนะแปดเต็มสิบ
โอ้โหย
สำหรับร่างแรกของดีเคด
เออ
อ่ะคุณแจ็คว่าไงฮะ
ผมเนี่ยเหมือนกับคุณมอสเลยที่ตอนแรกผมเห็นมาผมไม่ชินเลยนะ
เออ
ผมไม่ชินทั้งตัวรูปร่างของสีมันที่มันเป็นสีแบบแป๊ดๆแบบนี้
เออ
และรูปร่างของหน้าที่บอกว่ามันเป็นขีดร่อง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 แบบเนี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยขีดมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
เออ
นะฮะแต่ว่าพอผมเนี่ยได้ไปดูในเรื่องพอดูไปเรื่อยๆความคิดของเราเริ่มเปลี่ยนเริ่มชอบตัวนี้มากยิ่งขึ้น
เออ มันชินตาหรือเปล่าเออ
ใช่ฮะผมว่าการชินเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนความคิดจากแรกแล้วมาตอนนี้ได้จริงๆ
โอ้โห
เออเพราะว่าลักษณะตัวคุณมอสมันดูดีอยู่แล้ว
เออ เออ
ตรงหน้าอกอย่างเงี้ยเฮ้ยผมชอบแล้วก็มีลายซิกแพคแบบนี้
เออ โอ้โห
สวยงามนะฮะแล้วรูปร่างสีเนี่ยพอเราเริ่มชินไปแล้วก็เอ้ยแม่งสวยดีว่ะ
เออ
แม่งโอเคว่ะอะไรเงี้ยถ้าเกิดผมจะให้คะแนนณตอนนี้นะฮะผมเนี่ยเอาไปเลยฮะ
เออ เออ
เจ็ดเต็มสิบ
อ่า อย่างน้อยคุณมอสนะเจ็ดยับหรือเปล่า
ครับผม อ่าใช่ฮะ
<laughs> แต่ว่าที่จริงไอ้ดีเคส่วนใหญ่ที่มันแปลงร่างเนี่ย
เออยังไงฮะ
ก็จะแปลงร่างเป็นรุ่นพี่คนนั้นคนนี้แล้วก็เปลี่ยนเข็มขัด
ใช่เออ
อันนี้เราขอแบบไม่ให้คะแนนแล้วกัน
อ๋อไม่เอาฟอร์มรุ่นพี่มา
ไม่เอาฟอร์มรุ่นพี่มาเพราะว่าเอ้ยผมว่าไปให้คะแนนในแต่ละซีรีส์ของเขาดีกว่านะครับเพราะมันก็หน้าตาเหมือนรุ่นพี่เลย
อ่าครับผม เออครับครับ
นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูร่างเหมือนกับเป็นอ่าร่างสุดยอดของเขาแล้วกัน
เออยังไงฮะ
กับร่าง Complete Form
อืม
ร่างนี้เนี่ยหลายคนบอกพี่ มันจะเอาการ์ดเนี่ยไปแปะตรงนี้ทำไม
เออฮะ
หลายคนมองว่าแบบนี้แต่ผมมองว่าเฮ้ยมันก็ถือว่าดูดีนะ
ใช่ฮะ อืม
ถ้าเกิดว่าเราชินตา ตอนแรกไม่ชินเลยชิบหายพอผมดูไปนานๆเนี่ยเออมันเริ่มเท่
ครับผม อืม ครับผม
เพราะว่าสีตาของเขาเนี่ยมันกลมกลืนกับไอ้รูปขีดที่ลงมา
ครับผม
จะเป็นสีอมาเจนต้า
อ่าครับผม
นะครับไล่ลงมาผสมกับสีเงิน
ใช่ครับ
แล้วก็มีสีดำเป็นรูปหน้าของเขา
โอ้โห
นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นพี่ร่างแรกแต่ละตัว
อืม อืมครับ
ก็คือใช้พลังรุ่นพี่ได้หมดเลย
โอ้โห
นะครับแล้วก็ส่วนของเข็มขัดเนี่ยก็จะดูใหญ่ขึ้น
ใช่ฮะ
ตอนนั้นเนี่ยล้ำมากเลยนะ
เออ
เป็นระบบสัมผัส
อ่าใช่
คุณใจครับไม่มีนะยุคนั้นน่ะ
ใช่
ยุคนั้นก็จะเป็นอ่ะไม่กดก็เสียบบ้างแต่นี่คือสะกดปุ๊บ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 
ใช่ครับผม อืม
แล้วก็ใช้พลังรุ่นพี่ได้เลยถือว่าล้ำสมัยมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงแขนเขาเนี่ยก็จะเหมือนอ่ะผิบเงินนะครับเหมือนคล้ายๆกับเป็นเหล็กที่แบบว่ามาดามเอาไว้
ใช่ครับผม ครับผม ครับ เออ ใช่ฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่ะข้อแขนก็ดีข้อขาก็ดีนะครับเป็นขีบเงินแบบนี้ผมชอบมาก
อืม
เอาไปเลย เจ็ดเต็มสิบอ่อนกว่าร่างแรกหน่อยเพราะว่ามันดูแบบอ่ะมันลบตรงการ์ดที่มาแปะเนี่ยเพราะว่าเก็บการ์ดดีกว่าไว้แถบข้างๆเหมือนเดิมดีกว่าแต่ว่าอันนี้เนี่ย
อืมหืม อ้าวทำไม อ๋อว่ามันดูแล้ว เออ
มันก็ติดอยู่อย่างหนึ่งนะ
เออเออ
เอาการ์ดเนี่ยที่รูปหน้าตัวเองเนี่ย
เออ
มาแปะหัวทำไม
เออใช่ใช่
ทั้งที่หน้ามือเนี่ยก็เหมือนกับการ์ดข้างบนเลย
เออ คือจะสาสถาปนาหน้าตัวเองหรือยังไงเออ
เออ
นะ
นะครับอ่ะคุณแจ๊ดว่าไงฮะร่างนี้
ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
จริงเหรอ
ผมว่ามองว่าธรรมดามาก
หลายคนเขาชอบกันมึงไม่ชอบได้ไง
เอาอันนี้มันความคิดผมอะถ้าเกิดว่า
ไม่ได้หรอกมึงมาแหลมไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดชอบกันทั้งโลกเนี่ยไม่ไม่ต้องทำหาเหวอะไรกันแล้วใช้สมองดีว่าเถอะทั้งโลกอะ
มึงไปทำเองไปมึงไปทำเองไป
เออ มันยอกย้อน
มีคอมเมนต์เนี่ย
อ๋อครับ
พี่มึงไปทำเองไป
เขาเรียกมีทุกวงการเลยแบบนี้
อ่ะคุณแจ๊ดว่าไง
ร่างนี้เนี่ยมัน drop กว่าร่างแรกไปหน่อยอ่าดีไซน์รูปทรงอะมันจะเหมือนเหมือนเดิมแต่ว่าผมมันไม่ชอบตรงการ์ดที่คุณมอสบอกมันอยู่บนหัว
เออ เออ
มันเป็นอะไรที่อ่าอ่าพูดตรงไม่ได้เรื่องกับว่าไอ้การ์ดที่มันเรียงอยู่ตรงเนี้ย
เออ
มันดูโอเคนะ
มันไม่ลบไปเหรอลวดลายอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ผมเนี่ยดูจากการจัดเรียงไงจากไหล่ตรงนี้ไปไหล่ตรงนี้แล้วมันมันโค้งใหม่อ่ะมันดูโอเคแต่ตาสีชมพูผมว่ามันกลมกลืนกับไอ้พวกทรงเขาเกินไปหน่อยรูปลักษณ์เนี่ยไม่ได้ดูเทอะทะเกินไป
เออ เออ
ดูโอเคแต่เสียแค่ว่าไอ้การที่แปะอยู่บนหัวกับลายตรงการ์ดเนี่ยที่อาจจะอ่าลายตาไปหน่อยแต่ว่าการจัดเรียงผมถือว่าดีสวย
อคติอย่าอคติ
อคติอะไรมึงอะใส่เป็นชุดเลยเมื่อกี้เนี่ยแล้วทำเป็นให้คะแนนแบบว่าไม่ต่ำมึงอะไอ้เหี้ย
<laughs>
สำหรับผมนะผมอาจจะลดลงมาจากร่างแรกหน่อย
เออ
ผมให้ไปเลยฮะหกเต็มสิบ
เออตัวต่อไปคุณใจครับเป็นร่างจัมโบ้แล้วกัน
ครับผม อืม แล้วมันแตกต่างไงจัมโบ้แค่ตัวใหญ่ขึ้น
ตัวใหญ่ขึ้นแต่ว่ามีรูปร่างเงามากขึ้น
โอ้โห
อันนี้ผมขอผ่านแล้วกันเพราะว่ามันก็เหมือนกับร่าง
อ่าครับผม
complete เลยแต่ว่าพอมาอีกร่างหนึ่งคุณใจครับอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับร่าง
ใช่ฮะ เออ
complete เหมือนกันเป็น
อ่าครับ
Strongest Complete Form
เฮ้ยมันมีความต่าง
คือเอารุ่นพี่ร่างสุดยอดเนี่ยมาแปะไม่ว่าจะเป็นตัวของอ่าคูกะอากิโตะริวคิไฟอะไรเงี้ยเป็นร่างสุดยอดทั้งหมด
เออครับผม อ๋อ
พลังก็ต้องแข็งแกร่งมากกว่าเดิมแต่ว่ามันมีแบบมีหลายเวอร์ชันนะ
อ่าครับผม
ก็คือร่างสุดยอดตัวนี้เนี่ย มันจะมีคูกะสังเกตไหมถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันแรกเนี่ยจะเป็นคูกะร่าง Ultimate Form
อ่าครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันสองเนี่ยก็จะเป็น Rising Ultimate Form
อ๋อครับผม
ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันสามเนี่ย ก็จะเป็นเป็นที่อะไรก็ไม่รู้
เออครับผม
มีอะไรวะ สีก็จะเข้มกว่าเดิม <laughs>
การ์ดมันก็ทรงทรงเดิมนะ
การทรงเดิมเลยแต่ว่าเพิ่มเติมคือหน้ารุ่นพี่ที่หยักเยอะเป็นร่างสุดยอดไงก็รูปหยักก็เยอะขึ้น
เออครับผม เออครับผม อ่าครับผม เออฮะ
ถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ยเอาจริงนะไม่ได้แตกต่างจาก Complete เลยเอาไปเลยเจ็ดจับ
อืม อ๋อครับผม
นะครับเหมือนเดิม
ผมก็เหมือนเดิมฮะแต่ว่าการใส่การ์ดร่างสุดยอดผมว่ามันมีสีสันมากกว่าไอ้การ์ดร่างธรรมดานะใช่ใช่
จริงเหรอมันเลอะเทอะจะตายยิ่งคูการ่าง
ใช่
Rising เนี่ยมึงดูดิไอ้เหี้ยดำมาเลยเนี่ย
ผมคิดว่าการ์ดร่างสุดยอดมันสวยกว่าการ์ดร่างปกติอ่ะผมก็ให้ไปเลยฮะคล้ายๆเดิมหน่อยหกจุดห้าเต็มสิบ
อ๋อมีจุดห้าด้วยเหรอ
จุดห้าด้วย
โอ้โหมันไม่จริงใจเลยครับว่าจุดเนี่ย
ไอ้กาบูกูก็เอามาไอ้เหี้ย
<laughs> ต่อมาเป็นร่างที่หลายคนเนี่ยชอบ
โอ้โห
นะครับยิ่งพี่บอลเนี่ยชอบมากนะครับเพราะแกเป็นแฟนพันธุ์แท้ดีเคกับร่าง Complete Twenty One คุณใจครับ
เออ โอ้โหครับผม
ร่างนี้ผมบอกเลยว่าเป็นร่างที่สวยงามมากๆนะครับอันนี้คือประชดนะเพราะว่าตัวจริงของเขาเนี่ย
อ่าครับผม เออยังไงอะ
การ์ดข้างบนเนี่ยผมว่าแย่แล้วนะแม่งเสือกเอาการ์ด
เออ
Zero One ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับยุคมันเนี่ย
เออฮะ
มามั่วด้วย
โอ้โห
นะครับยุคเลยว่ามามั่วด้วย
ครับผม
ส่วนเรื่องของเนี่ยไอ้การ์ดที่มาพาดเนี่ย
เออฮะ
ทำชุ่ยกว่าเดิม
โอ้โหทำไมอะ
จากที่เอาการ์ดเนี่ยมาเรียงแบบนี้ผมว่าโอเคนะแต่เสือกแม่งมีตะปุ่มตะป่ำเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
เออ อ่าครับผม
มันรกมากอะทุกคนสังเกตไหมแม่งรกมากเลยแล้วแม่งสรรเสริญ
ใช่ครับผม
จี โอ มากเลยแม่งอยู่ตรงกลางเลย
เออใช่ แต่การ์ดอันนี้เขาเป็นการ์ดร่างยอดหมดเลยนี่หว่าเออ
ใช่ครับเป็นการร่างสุดยอดหมดเลย
ครับผม
ซึ่งมันต้องแข็งแกร่งใช่ไหมแต่แม่งเสือกแพ้โอมาจีโอ
อืมใช่ ใช่ฮะ
ถ้าเกิดว่ามันชนะหน่อยเออผมอาจจะให้คะแนนมากกว่านี้
ครับผม
แล้วที่ผมเกลียดมากๆเลยนะครับเกลียดที่สุด
โอ้โหยังไงฮะ เออ
ก็คือนี่เอาการ์ดมาแปะผ้าคลุมทำเหี้ยอะไร
แล้วแล้วการ์ดแต่ละตัวเนี่ยดูไคสะเนี่ยอย่างเงี้ยการ์ดแท็กเนี่ยเอามาทำไม
เอาจริงนะการ์ดอะไรพวกนี้หน้ารุ่นพี่อะผมไม่ติดนะแต่มึงสื่อเอาการ์ดท่าไม่ตายมาแปะด้วยซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเอาการ์ดท่าไม่ตายมึงแปะข้างๆก็ได้ผมว่าเอาไว้เหน็บข้างๆเหน็บตรงตูดก็ได้ท่าไม่ตายอะไรเงี้ย
เออ ครับผม เออ มันไม่มีความจำเป็นที่เอาการ์ดเนี่ยมาใส่ผ้าคลุมเอาจริง
ผมว่าแล้วทำไมมันไม่ค่อยใช้การ์ดเยอะ
เออ
ที่เกียจไปแกะข้างหลัง
อ๋อ มันไม่มีที่เก็บการ์ดละ
มัน มันมันเลยแพ้
อ๋อ
เป็นร่างที่ชุยมากเอาไปเลยสามเต็มสิบไอ้เหี้ยชุยเกิน
ครับ โอ้โห ครับผมคุณบอสเนี่ยก็ไปว่าเกินไปอันนี้นะฮะรูปทรงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูที่ดีไซน์เราตัดการ์ดออกไปนะเป็นทรงเกาะกับทรงหน้าเนี่ยจริงๆมันดูโอเคนะ
เออ ไม่ไม่โอเค
แต่พอดูคุณเอาการ์ดมาใส่แล้วมาเพิ่มขาวข้างบนเข้าไปการ์ดที่แปะเยอะแยะมากมายเนี่ยกลายเป็นว่าห่วยแตกไปเลยมันทุเรศเกินไป
เออ จริงเหรอไปว่างี้แฟนคลับนี่เขตด่านะ
อ่าเขาด่าตั้งแต่มึงแล้วเมื่อกี้ มันไปมั่วซั่วๆเนี่ยแล้วผมเกลียดอะไรก็ไม่รู้มีคนมาเกลียด ทรง
มันมันใส่อารมณ์มันใส่อารมณ์
อ๋อครับผมมองว่าร่างนี้เป็นร่างที่ที่แย่อีกร่างหนึ่งเลยนะของไรเดอร์เอาไปเลยฮะ สามเต็มสิบ
โอ้ยก๊อฟคุณมอส
ท็อปอะไรคะแนนมันก็จะประมาณนี้แหละ
มึงอะก๊อฟไอ้เหี้ย
ที่ผมให้เนี่ยนะคะแนนนะก็คือสีแล้วก็ทรงเกาะเฉยๆ
อ่ะตามนี้แล้วกันนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นดีเคดเขาเรียกว่าร่างจอมมาร
ครับผม โอ้โห
ร่างแห่งความโหดเหี้ยมเพราะตอนนั้นเนี่ยไล่กระทืบไรเดอร์ทุกตัวร่างนี้เลยนะ
โอ้โห เออทำไมฮะ
กับร่างดีเคดไวโอเลต
เออครับ
นะครับยิงพองพองๆเลย
อันนั้นมัน carry แล้ว อา วีแล้ว
ซึ่งร่างนี้ก็คือดีเคดธรรมดาเลย
เออทำไมฮะ
ร่างดีเคดเริ่มต้นแต่ว่าเขาเพิ่มสี
อืม
สีไวเลตคือสีแบบม่วงๆหน่อย
อ๋อ
นะครับไว้ตรงจุดข้างบน
กลางกระบาล
แล้วก็เพิ่มดวงตาเนี่ยที่มาดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมดวงตาตัวร้ายมากกว่าเดิม
เออเออ อ่าครับผม
แค่นั้นเลย
เออฮะ
นะครับทุกคนฮะคุณคิดว่าเฮ้ยมันดูดีไหม
เออ
ผมมองส่วนตัวว่ามันก็เหมือนกับเป็นดาร์คไรเดอร์ตัวหนึ่งอะ
อ่าครับ
มองในมุมแบบว่าตรงๆนะ
เออ
ผมเฉยๆอยู่แต่ว่าถ้าเกิดผมมองในเรื่องเนี่ย
เออ เออครับ
ผมมองว่ามันเท่เลย
เอาจริงเหรอ
มองด้านข้างมันเห็นแบบรอยหยักตรงตาเท่เลย
อ่าครับ
ถ้าเกิดว่าผมจะให้คะแนนเนี่ย ก็ผมว่าพอๆกับดีเคดแล้วกันแปดเต็มสิบมันก็ร่างย้อมอ่ะ
อ่าครับผม
แล้วก็ย้อมง่ายมากแค่ย้อมแค่ดวงตาแล้วก็แปะเมื่อเอาสีมาแปะไว้ตรงนี้
อ่า ผมก็เหมือนเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันรูปทรงอะไรไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่
เออ
มันเปลี่ยนแค่จุดตรงเดียวคือตรงกลางแล้วจากสีเหลืองเป็นสีม่วงเนี้ยผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีผลต่อรูปลักษณ์ของดีเขตมากนัก
เออ
ดวงตาก็เพิ่มแบบรอยล้นๆมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมครับผมก็เลยให้คะแนนไปเท่าเดิมไป
เออ เออ
เจ็ดเต็มสิบครับ
โอ้โหเจ็ดเต็มสิบเลยอ่ะต่อไปคุณแจ็คครับ
อ่า อะไรฮะ
เพื่อรักของเขา
เออ
ยืมตังค์แล้วก็ไม่ใช้
อันนี้ในชีวิตจริงหรือเปล่าหรืออะไร
อ้าว
เออ
ก็คือตัวของคาเมนไรเดอร์ ดี เอ็น
อ่าครับ
ซึ่งพอโผล่มาครั้งแรกเนี่ยผมสารภาพตามตรงเลยนะ
เออ
ว่าเป็นไรเดอร์ที่อุบาทที่สุด
โอ้โห
เท่าที่ผมเคยเห็นมา
ณตอนนั้น
หน้าตอนนั้น
อืม
ตอนนี้ก็คืออาจจะคิดเหมือนกัน
อ่าครับ
<laughs> แต่ว่ามันจะเปลี่ยนความคิดเพราะว่าเขาเนี่ยมีซีนที่เท่เยอะ
อืมครับผม
นะครับเนี่ยไรเดอร์ ดี เอ็น น่ะดวงตาของเขาเนี่ยเอาจริงนะถ้าเกิดเรามองไกลๆเนี่ยมองไม่เห็นดวงตาเขานะ
อ่าใช่
เหมือนกับมีเส้นอะไรมาแบ่งแบ่งแบ่งอย่างเงี้ย
อันนี้รอยขีดมันหนาขึ้นกว่าของดีเคดเยอะ
มันเห็นแบบหน้าสี่เหลี่ยมแบบเหมือนคนหน้าเหลี่ยมอ่ะเอาจริงต้องมองใกล้ๆนะถึงจะเห็นแบบว่าเอ้ยมีดวงตาเหมือนกันนะดวงตาแบบเล็กๆอะไรเงี้ยอยู่ข้างในเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันกลืนไปกับขีดสีดำนะครับแล้วก็ลำตัวอะไรเงี้ยเงี้ยก็เป็นขีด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 ลงมาเงี้ยมันมันหยักเยอะจนเกินไปแปลกจนเกินไปแล้วก็ซิกแพคเนี่ยก็ดูธรรมดาก็อาจจะคล้ายๆกับดีเคแต่ว่ามันดูธรรมดาไป
อ่า อืม อ่าฮะ เออใช่ ครับผม เออ อ่าครับผม ครับผม
นะครับแต่ว่าผมชอบตรงเข็มขัด
อืมยังไงฮะ
ของเขาเนี่ยก็ผมว่ามันเหมือนระบบสัมผัสไหม
เพิ่มธรรมดามันไม่มีหาเหวเลย เพราะส่วนใหญ่มันใช้ปืน มันก็เอาทำเข็มขัดเป็นสัญลักษณ์ของ ดี เอ็น แค่นั้นเอง
อ๋อนะครับมันมันมันดูเท่ดี
โอ้โหครับผม
นะครับอันนี้ผมมองคุณมองคนละมุมไง
อ่าฮะ
อ่ะผมให้คะแนนแล้วกัน
อ่ายังไงฮะ
อย่าว่าผมนะแฟนคลับ
เออ
ดี เอ็น อย่าว่าผมนะ
แฟนคลับเขาเยอะด้วย
ห้าเต็มสิบว่ะ
โอ้โหจบแล้วแฟนคลับถล่มมันเลย
เท่าลมอะไรอ่ะก็ความคิดผมอ่ะเอามึงรักมากมึงให้สิบดิ
ไอ อะไร ฮะ ก็เนี่ยรูปทรงเกราะเนี่ยผมว่าโอเค
เออ
สวยงามดูดี
เออ
แล้วก็มีขีดเหลืองนี้ผมว่าเอ้ยดูดีแล้วประกอบกับไอ้สีของ ดี เอ็น เป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยผมชอบมากแต่ว่าเห็นด้วยกับคุณมอสเลย
อ่า เออทำไมอ่ะ
หน้าของเขาเนี่ยทำได้ออกมาได้ผมไม่ชอบอ่ะ
ใช้คำว่าอะไร
ใช้คำว่าทุเรศ
โอ้ทุเรศเลยเหรอรุนแรง
อืม ครับผม
แรงมากผมไม่กล้าพูดนะคำว่าทุเรศเนี่ย
ไม่รู้มึงมึงพูดไปบอกว่าอะไรนะอุบาทที่สุดตั้งแต่เคยมา มึงมึงพูดไปแล้ว ก็คือขีดมันเยอะเกินไปผมว่าถ้าเกิดว่าไอ้ไอ้รถขีดตรงตาไอ้แบบว่าทำให้มันเหมือนตาของดีเคดอะ
เออ เออ
แบบนั้นนะผมว่าเอ้ยมันจะดูสวยยิ่งกว่านี้เยอะเลยถ้าเกิดมองด้านข้างมองอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นดวงตาว่ามันเป็นสามเหลี่ยมนะจริงๆตาของ
อ่า
ดี เอ็น อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออมันทำให้แบบมันมันหมองไปหน่อยอะไรเงี้ยพอหน้าตามันออกมาดูอ่าไม่สวยแล้วเนี่ยพอคนเขาก็จะมองข้ามเรื่องเกาะเรื่องสีไปเยอะนะฮะแต่ผมก็เสียดายนะทำเกาะออกมาได้โอเคสีออกมาได้โอเคอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะให้คะแนนตามที่ผมอยากให้กันแล้วกันเอาไปเลยฮะ
เออ อืม อืม
หกเต็มสิบ
เอ้ย
อืม
แล้วก็จะมีร่างแล้วร่างที่มันอยู่ใน จี โอ อ่ะที่เป็นอ่ะปืนสีฟ้า
อ่าครับ อ่าครับก็เหมือนกับดีเคที่เป็นสีชมพูไง
อืม สีบูอันนี้ไม่ไม่นับแล้วกันเพราะมันก็คือร่างเดียวกันแหละ
อ่าครับผม อ่านะ
นะครับอ่ะต่อไปคุณใจครับกับ ดี เอ็น Complete Form ตอนนั้นนะผมดูมูวี่เขา
ครับผม
โดนกระทืบทั้งเรื่อง
ก็เรียกว่าเปิดมาก็โดนกระทืบเลย ไอสัตว์ยิงตำรวจไม่เข้าอ่ะ โดนสะท้อนกลับอ่ะ
ไอ้ที่ในซีรีส์ดีเคเนี่ยมีมาดเยอะนะ
เออ
พอใน movie ตัวเองเนี่ยโดนกระทืบยับ
ใช่
แล้วเขาเนี่ยก็ได้ร่างนี้โดยเขาเนี่ยปฏิญาณตนว่าเขาเนี่ยจะไม่ขโมยของอีกต่อไปแล้วแล้วในอัลไซเดอร์ไม่เสือกขโมย
เออ
ร่างนี้เนี่ยผมชอบหน้าเขานะ
อ่าครับ
หน้าเขาเนี่ยเออมันดูมีมิติมากกว่าเดิมเพราะว่าเขาเนี่ยมีขีดสีเหลือง
ใช่ครับผม
พาดลงมาแบบนี้เพิ่มรายละเอียดให้มันดูมีมิติมากขึ้นมันน่ามองมากขึ้นแต่ว่าการ์ดเหมือนกับดีเคทเลย
มัน ครับ ครับ เออฮะ
เอามาแปะบนหัวอีกแล้วแต่ว่ารอบนี้เอ้ยแปะบนหัวแล้วมันเออมันก็โอเคกว่าอันเก่าอะ
เออ อ่าครับครับ
โอเคกว่าหน้าเก่าเขาเยอะเลย
ครับผม
นะครับส่วนตรงหน้าอกของเขาเนี่ยก็จะเป็นการ์ด
อืม
ไม่ใช่การ์ดแบบเรียงแบบดีเคทนะเป็นการ์ดแบบเรียงลงเรียงลงเรียงลง
เออ อ่าครับผม
นะครับแขนกับเท้าก็ดีเคท Complete Form แหละ
อ่าครับผม
อ่ะให้คะแนนเลยแล้วกัน
ยังไงฮะ
นะครับง่ายๆมากกว่า ดี เอ็น เมื่อกี้หนึ่งคะแนนเป็นหกสกปี
โอ้โห ผมก็รู้สึกว่าร่างนี้มันดูมีชีวิตชีวามากเพิ่มขึ้นไอ้ complete เนี่ยดูดีกว่า complete ของดีเคนะ
โอ้โหจริงเหรอ
สำหรับผมเลือกผมอาจจะชอบสีฟ้า
ก็ชอบดิมึงเป่านกหวีดอ่ะ
อะไรปะลูกอะไร ฮะ แบบหน้ามันไม่รกขึ้นหรอแต่ผมว่าหน้ามันดูแบบมีความสดชื่นมากเพิ่มขึ้นที่เหมือนคุณมอสบอกมันมีขีดสีทองสีเหลืองขึ้นมานะถึงแม้จะมีการ์ดตัวเองแปะแต่ว่าก็ไม่ได้ดูเลอะเทอะขนาดนั้นแต่ส่วนที่ผมจะโอเคก็คือเนี่ยถึงแม้ว่าหน้าอกไม่เป็นการมาแปะใช่ป่ะ
เออ เออ
แต่รูปทรงเกาะเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยดูโอเคนะดูแบบว่าไม่รกไม่เลอะเทอะมากเกินไปแล้วแบบว่ามันเข้ากับรูปทรงเกาะของ ดี เอ็น อยู่แล้วก็ยังดูโอเคนะผมชอบร่างนี้มากกว่าอ่า ดี เอ็น ร่างปกตินะ
เออ
ผมให้ไปเลยฮะขึ้นมาหน่อยแล้วกัน หกจุดห้าเต็มสิบ
โอ้โหมีจุดอีกแล้วอ่าต่อไปคุณใจครับ
อืม อะไรของมึงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นร่าง ดี เอ็น Green Version
มันมีจริงใช่ไหมเนี่ยกิน
เขาบอกมันมีในภาคอะ spin-off ของดีเคดอะ
เอาล่ะ
เป็นร่างที่อยู่ดีก็มาขโมยของแล้วก็จากไปมันเป็นร่างเงาซ้อนแสงหรือเปล่าแล้วก็มามาโมมงโมเมว่าเอ้ยมันมีร่างนี้จริง
เออ มันเหมือนร่างเจ๊ไงไม่รู้
<laughs> ซึ่งร่างนี้เนี่ยหนักกว่าสีเดิมอีกสีน้ำเงินยังดูดีกว่า
จริงฮะ
สีนี้แม่งเหมือนแม่งตัดมาเลย
ทุเรศมาก
ใช้คำว่าทุเรศไม่ได้ต้องใช้คำว่าอุบาท
อ๋อครับผม
<laughs> เอาไปถึงว่าคุณตัวนี้
อ๋อตัวนี้นะ
อ่าเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่าเอ้ยมันมีจริงหรือเปล่า
อ่าครับผม อ่าฮะ
ร่างนี้เอาไปเลยนะฮะสี่เต็มสิบ
โอ้โห
ง่ายๆ
จากสีฟ้าที่ผมชอบชื่นชอบมาเป็นสีเขียวโทนนี้เนี่ยเละไปเลย
โอ้จริงเหรอ
เอออ่ะผมก็ให้ตามที่เหมือนคุณมอสเลยฮะสี่เต็มสิบครับ
โอ้โหมึงมึงก็อคติกับสีเขียวไป
อ๋อ
อ่าไรเดอร์ตัวต่อมาคุณใจครับก็คือคาเมนไรเดอร์คิบาร่าเป็นร่างของนัตสึมิสังคัง
ครับอะไรฮะ โอ้โห นัสบีคัง
เออร่างนี้เนี่ยก็จะโผล่มาในภาคอ่ะ movie ป่ะ
ที่ X กับดับเบิล
ร่างนี้เนี่ยมาแทงหำดีเคเลยนะ
เออแทงหำเลยเหรอ
แทงการ์ด
เข็มขัด
เออ
ไอสัตว์เป็นรู
<laughs> อ้าวถ้าเกิดว่าพูดถึงไรเดอร์ผู้หญิงเนี่ย
เออยังไงฮะ
ตัวของคิเบล่าเนี่ยถือว่าเป็นไรเดอร์ที่ผู้หญิงทุกตัวต้องดูนะเพราะว่าด้วยรูปร่างเอ่ยมีเอวคอดเอ่ยคล้ายกับคิบะซึ่งคิบะที่เขาใช้เนี่ยก็คือคิบะ Emperor Form
อืม
สังเกตได้ว่ามีตาแดงแล้วก็จะมีขีบข้างบนเนี่ย
อืม
เป็นสีทองแล้วก็จะมีหงอนแหลงเป็นสีม่วงๆแบบนี้แล้วก็จะมีการไล่เฉดสีลงมาแบบนี้ผมคิดว่าสีม่วงกับสีขาวเนี่ยมันดูดีมีความหมองกับความสว่างเหมือนกับไรเดอร์ตัวนี้มีความหมองทั้งความสว่างและก็สีแดงคือความมุ่งมั่นเป็นไรเดอร์หญิงที่อาจจะดูดีกว่าไรเดอร์หญิงทุกตัวเลยก็ว่าได้
เออใช่ ครับผม อืม เออฮะ ครับ ใช่ครับผม
ผมให้ไปเลยเก้าเต็มสิบ
โอ้โห
ผมชอบมาก
ครับผม
นะครับ
ชื่นชอบนะผมว่าเป็นไรเดอร์อีกตัวหนึ่งที่สวยผมบอกเลยว่านี่น่าจะสวยที่สุดในเรื่องดีเคทละเป็นสีน้ำเงินโทนม่วงหรืออะไรสักอย่างบวกกับสีขาวเงี้ย
เออ อืม
ตาแดงฉานแบบนี้ทรงเกาะนี่ไม่เลอะเทอะเลยแม่งออกมาได้ดูดีนะแล้วเอวเห็นนะมันรัดเนี่ยมันบ่งบอกได้ถึงว่าเออนี่นะเป็นไรเดอร์หญิงนะอะไรเงี้ยบวกกับที่ตอนที่เขาถือดาบดาบที่เขาออกมามันก็เข้ากับไอตัวคิบาร่าได้เป็นอย่างดีนะ
เออ เออ
ถึงแม้ว่าแม่งจะออกมาในภาค The Movie
เออ
แต่เขาดีก็ดีไซน์ได้เป็นอย่างดี
เออ
สวยงามชื่นชอบมากเลยฮะ
เออ
สำหรับผมเนี่ยให้คะแนนนะเอาไปแล้ว
อ่า
แปดเต็มสิบ
โอ้โห ตัวต่อมาคุณใจครับ
มีอีกอะ
ก็คือมาจากเอ่อในเรื่องริวคิก็คือตัวของอาบิส
อ๋อคือเราจะเอามันพูดในดีเคทได้เลย
มามาพูดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันน้อยไงพี่บอกไอ้พี่ดีเคมึงพูดน้อยเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันว่าไอ้ร่างอาบิสเนี่ยมันเท่ไหม
อ๋อ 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 ครับผม
อาบิสเนี่ยก็คือแบบทรงเดียวกับพวกเรียวคิ
ริวคิ
เออหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะมีอ่ะมีแบบรอยหยักตรงนี้ไม่ขึ้นกับลงอ่ะเป็นปลาฉลามเปรียบเทียบกับดีไซน์ริวคินะ
อืม อืม
ผมคิดว่าเฮ้ยไรเดอร์ตัวนี้เนี่ยมีรายละเอียด ที่ดูใช้ได้เหมือนกัน
อืม
ส่วนใบหน้าเขาเนี่ยที่ออกแบบมาจากฉลามโดยตรง
ครับผม
เออมันมีดวงตาที่ชัดเจนดี
เออฮะ
ผมชอบนะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงปีกตรงนี้จะเป็นอาครีบฉลาม
เออ อืม
นะครับก็จะมีรอยหยักที่มันมีรายละเอียด texture ได้ดีมากๆ
อ่าฮะ
ตรงกรอบของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นปากฉลามนะแล้วก็จะมีแบบไอ้ขีบสีเหลืองแยกมาแบบนี้
เออ
ทำให้แบบมี texture ฟันที่มากขึ้น
ครับ
อาวุธของเขาเนี่ย
เออทำไมฮะ
จะมีความคล้ายกับพวกริวคิหมัดเป็นปลาฉลามทั้งตัว
เออครับผม
ริวคิเนี่ยเป็นแค่แบบหัวมังกรนะ
อ่าครับผม
อันนี้คือฉลามแบบแทบทั้งตัวมาแปะตรงนี้คุณใจครับ
ใช่ใช่
มันดูดีมากๆมันสวยงามมากๆ
เออละ โอ้โห
เอาไปเลยหกเต็มสิบ
โอ้โหพูดซะยาวไอ้เหี้ยให้หกเต็มสิบ สำหรับผมนะไอ้รูปหน้าผมถือว่าดูโอเคดูดีใช้ได้อ่ารูปทรงเกาะเนี่ยผมก็โอเคแต่ว่ามันดูลายมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าสนับมือเนี่ยที่คุณมอสบอกว่าเขาเรียกมาทั้งตัวเนี่ย
อ่า
สำหรับผมผมว่ามันเกินไปหน่อยไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาแบบใหญ่อะไรขนาดนี้
มันหัวฉลามไม่ได้
ถึงแม้ว่าอ่ารูปลักษณ์รูปทรงเนี่ยมันจะดูสวยโอเคก็ตามแต่ว่าสีเอยหน้าตาเอยเนี่ยที่ออกมาโอเคเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสวย
อืม
มันดูโอเคผมก็เลยให้ไประดับพอๆกับดีเคเลยฮะ
ครับ
เจ็ดเต็มสิบ
โอ้โห
อืม
อ่ะต่อไปคุณใจครับ
ครับผม
เป็นเด็กข้างไข่ในเรื่องของเขาเป็นตัวท้ายแล้ว
เออ
ก็คือคูกะไรซิ่ง Ultimate Form
เอามาในนี้เลยเหรอ่ะเอาไม่ไม่เอามาใส่ในคลิปคูกะไม่เอาเอาคน
เอามาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเสริมหน่อย
แปลงร่างคนละคน
คนละคนกันไอ้นี่เอาโอโดเดระ
อ่าโอเค อ่าอ่าได้ได้
นะครับไม่ใช่โกไดนะเอาร่างนี้อ่ะบอกตามตรงเลยว่าถ้าเกิดว่าผมดูครั้งแรกเนี่ย
เออ อืม
มันสวยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมมองในมุมว่าเฮ้ย
โอ้โห
มันอยู่ในซีรีส์คูกะ
อืม
ผมมองว่ามันเลอะเพราะว่าในซีรีส์คูกะเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใหญ่และยาวขนาดนี้
อ่า อ่าครับ
ถ้าเกิดเขาแบบนี้ผมว่าเอ๊ะเป็นอุดากุบ้าเซบ้าหรือเปล่า
เออ
เพราะอุดากุบ้าเซบ้าในเขาเขายาวมาก
โอ้ครับ
คือตอนแรกอุดากุบ้าเซบ้าเขามีผมนะเออกระบอยกระบอย
บอยๆอย่างงี้ ผมหยิกด้วย
แล้วพอมันเป็นร่างคนที่เหี้ยหล่อเลยสัตว์
เออใช่
เหมือนก็ไอ้เพิ่งเอ้ยเปลี่ยนแผนดีกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแบบเอาหน้าอุบาทแล้วเอาหน้าเท่ๆดีกว่า
เออ เออผมว่า ผมว่าคิดอย่างนั้นเหมือนกันแหละ
เปลี่ยนแผนด้วย
เออ
อ้าวถ้าเกิดพูดถึงร่างนี้
ครับผม
ผมชอบอย่างเดียว
อะไรฮะ
เส้นเลือดของเขามันดูมีรายละเอียดมันมี texture ไม่ว่าจะเป็นลวดลายที่มีขีดทองด้านล่างเป็นขีดเงิน
อ๋อ อ๋อครับ ครับ อืม
ดวงตาสีแดงฉานก็ถือว่าเป็นไรเดอร์ที่สวยตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคูการ่าง Ultimate Form เนี่ย
ยังไงอ่ะ
Ultimate Form มันยืนหนึ่งอยู่แล้วนะครับอันนี้น่าจะ
อ๋อ
drop กว่า Ultimate Form เพราะว่าเขามันลก
เออฮะ
มันดูใหญ่จนเกินไป
ครับผม
มันทำให้ไรเดอร์ตัวนี้มันดูเตี้ยผมให้ไปเลยแล้วกัน
อะไรฮะ
มันสวยนะ เจ็ดเต็มสิบ
โอ้โหสำหรับผมเนี่ยที่อ่าชอบคูกะเนี่ยผมมองแล้วเนี่ยผมรับไม่ได้
จริงเหรอ
คูกะอะไรผมมันเป็นอย่างเงี้ยดูชุดก่อดิอยู่โอ้โหแม่งเอามาใส่เติมสะโคตรบวมเลยดูดิมันหมดแบบว่าลักษณะของการเป็นคูกะเลย
มึงเนี่ยดูถูกไรเดอร์สีทองนะ
ผมเห็นไอ้พวกไอ้ เอส ไอ ซี มันยังไม่ทำเกาะใหญ่ขนาดนี้เลย
ตอนนั้นคุณแจ๊คจะบอกว่าดูดีกว่าเบสคิงฟอร์ม
โอ้โหมึงอะพูดเลยหรือเปล่า เออมันเลอะเทอะเกินไปหน่อย
เออ
มันสำหรับผมอะผมผมไม่ชอบเลยให้ดีนะผมมองว่าหน้าตาเนี่ยดูใช้ได้
อ่า
หน้าตาที่แบบว่าอาขาวขึ้นมาแล้วตาแดงๆเอออันเนี้ยดูดูโอเคดูใช้ได้แต่พอหลังจากตัวลงมาถึงขาเนี่ยผมรับไม่ได้
อ่า จริงเหรอ
ผมไม่ชอบผมเอาไปเลยฮะ
เท่าไหร่อ่ะ
สี่เต็มสิบ
โอ้ย
เออ
เอาจริงก็ต่ำมาห้า
อ่าต่ำกว่าห้าเลย
คุณแจ๊ดมึงอคติเกินไปแฟนคลับโอโดเรล่าเนี่ยเขาไม่ชอบเดี๋ยวเตรียมตัวโดนกระทืบเลย
อ่ามากระทืบกูเลย ฮะ ไอริสพาร์คสอง
<laughs> ไม่ไม่สมัยดำเลย
ไม่ไม่เปลี่ยนแล้ว
พิกัดสมัยดำไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแล้วตอนนี้
โอเค
ฮะอ่าแล้วหลายคนบอกว่าไอ้ดีเอ็นร่างไอ้ปีศาจแปลงร่างไม่ไม่เอามา
แปลงร่างมันเป็นปีศาจแปลงร่างไม่ใช่เป็นไรเดอร์ใช่ไหม
อ๋อ อ่าครับผม
เป็นปีศาจไรเดอร์เอาทุกคนเม้นต์มาหน่อยแล้วกันเป็นปีศาจเป็นอนาเธอร์ป่ะ
อ๋อ อ่าครับผม อ่า
คล้ายๆพวกอนาเธอร์เลยเหมือนปีศาจในชีเคนเจอร์มาเอาปืนดีเอ็นมาแปลงร่างเงี้ย
อ่าครับ อ่า ครับผม
ผมว่าเป็นปีศาจมากกว่า
อ๋อครับแล้วก็เลย
นะครับเอาเราเอาเฉพาะไรเดอร์แล้วกัน
อ่าได้ได้ได้
นะครับอ่ะตามนี้แล้วกันคุณใจครับอ่ะถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับเราด้วยคุณใจครับ
อ่าครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ชอบเนี่ย
เอายังไงอ่ะ
ต้องทำยังไง
ก็กด dislike กันไปกดสแปมกันไปด่าคุณมอสกันไปอย่างเดียวว่าคุณมอสเนี่ยเลอะเทอะพูดอีกอย่างให้คะแนนอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
เอาทำไมอ่ะเขาผมปากผมอ่ะ
เออไปเรื่อยแหละ
แล้วเสื้อเนี่ยขายมาเลยจะหมดทีเนี่ยหนังหมามันฉายแล้วเนี่ย
อ่า
มันฉายไปแล้ว
อ่าครับผม
เสื้อยังเหลือเลยเอาเสื้อมาโชว์ดิเนี่ยมึงดูดิ เนี่ย จะดำหมดแล้วเนี่ย
เออ
ฮะเนี่ยเนี่ยมึงดูดิเอาดิเนี่ย
เนี่ยดูนะ Final part สองเนี่ยไม่โผล่มาเลยเนี่ยฮะพุ่มกับพุ่มกับครัวอะไรเนี่ย เปิดมาคุณแจ๊ดนอนแล้วอะไรอ่ะ สมหน้าเขาไม่ซื้อสมหน้าแล้วไอ้เวน ผมบอกให้ให้มีนิดหน่อยมาสู้นิดหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้รู้พลังไอ้สุรินหมด จะกักเฮียอะไรล่ะ แล้วเปิดมาตายเนี่ยเฮีย จบตอนแรกเขาต่อยกล้องซะดีไอ้ห่า
มันพีคพีค
ถ้าพูดถึงหนังหมาแล้วก็มาสนับสนุนมาซื้อกันได้หรือแบบว่าไปดูได้นะตอนนี้หนังหมาเราจบสิ้นขบวนความแล้ว
อ่า อ่า
มันจบกันแค่นี้
ไม่มีต่อแน่
ไม่มีต่อฮะ
ฉายอนิเมะต่อไหม
ไม่มีฮะอันนั้นมัน April Fool Day เออไม่มีไม่มีอะไรต่อแน่นอนนะใครที่ยังไม่ได้ดู Final ทั้งสองภาคก็ไปดูด้วย
อ่ามันทั้งสองอันเลย
นะ ใช่ครับผมช่อง Movie Doc
เออ
ช่องนี้เนี่ยไปสมัครสมาชิกได้ห้าสิบบาทต่อเดือน
อ่า
นะจะได้เข้า Discord อ่ารู้เรื่องราวความเคลื่อนไหวภาพหลุดคุณหมอเนี่ยได้เห็นแน่นอน
เออ โอ้โห
นะช่องมอสแจ๊ทีวีนะสรุปเรื่องราวตัวคูนะฮะหลังจากนี้เดี๋ยวรอรับชมกันยาวๆอย่างแน่นอน
เออ
แล้วเกิดอยากติดตามข่าวสารใน Facebook Fanpage มีแฟนเพจอะไรบ้าง
ก็มีโฟฟันนะครับแล้วก็จะมี Movie Dog
เออยังไงอ่ะ
นะครับสองแฟนเพจนี้โฟฟันเนี่ยก็อัปเดตตลอด
ใช่ครับผม
นะครับเดี๋ยวหลังๆเริ่มทำมีมแล้ว
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมีมเดี๋ยวมีรีว
เออ
เออ
มีมกูเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเลย
อ่าครับผม
ผมเป็นต้นฉบับมีม
อ่าครับใช่
นะครับเดี๋ยวต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นด้วยแล้วก็
ต้องเล่นนะ
Movie Dog
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะมีการไปเที่ยวเยี่ยมบ้านเซเลบชื่อดัง
อืม โอ้โห
นะครับแล้วอาจจะตัดไปเป็นไฮไลท์
เซเลบชื่อดังนี่ใครบอลวันฟอร์อีกแล้ว บุกบุกโรงงานแล้วโรงงานอีกอะ ฮะ
วันวันฟอร์มาร์คเดแคนแจ๊ดโฟฟัน
เออ เออ ใช่ เดี๋ยวกูไปเช่าบ้านอื่นให้จะได้จะได้เปิดบ้านอีก
แล้วก็คือพอจบจากคุณแจ๊ดโฟฟันก็คือจบซีรีส์นี้เลย
จบซีรีส์ มึงต้องไปติดต่อคนอื่นมาบ้างแล้ว ไม่ได้แล้ว ไอ้ห่าอยู่กันแค่นี้
ไอ้ตัดวนเวียนอยู่แค่นี้
เออ ใครเขาจะดู ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวรอรับชมความสนุกของพวกเราหลังจากนี้ได้
อ่า อ่า
นะ วันนี้ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
ไปดูด้วยหนังหมา
ใช่
สนุกจะตาย
อืม
ไปดูได้ไงวะเอาให้ถึงสองหมื่นที่ part แรกอะ ถึงแล้วมั้งเอาจริง <laughs> พ้นหมื่นเก้าอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว part สองขึ้นมามันคงจะขึ้นเนี่ย
อืม
แต่ part สองมันนะเอาจริง
อืม มันนะ
มันกว่าสิบเท่าเอาจริง
ผมรับไม่ได้ ผมตายตอนเริ่มอ่ะ ผมรับไม่ได้
โอ้โห